กดติดตามตอนนี้เท่ากับสมองเลื่อนไอเดียพุ่ง ไม่กดเดี๋ยวสมุดหายตอนสอบไม่รู้ด้วยนะ ไปครับ คลิปนี้มีของเด็ด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องวิธีการที่นักวิทยาศาสตร์เขาใช้หาความรู้กันนะครับ โดยเรามีกรณีศึกษาจากวิดีโอสอนอันหนึ่ง เป็นตัวอย่างง่าย ๆเลย คือทดลองดูว่าไก่เนี่ยเออชอบกินอะไรมากที่สุดกันแน่
ค่ะ ระหว่างรำข้าวข้าวเปลือกหรือว่ามีอย่างอื่นอีก
ใช่ครับ เป้าหมายคืออยากจะสกัดให้เห็นแก่นเลยว่าไอ้วิธีคิดที่เป็นระบบแบบเนี้ยมันคืออะไร คือเรื่องมันเริ่มจากความสงสัยง่าย ๆ เลยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ไก่ชอบกินอะไรที่สุดนะ
อืม ค่ะ
อาจจะเคยเห็นคนเขาเลี้ยงไก่ด้วยข้าวเปลือกเอ่อแต่แค่นั้นมันอาจจะยังยังบอกอะไรได้ไม่ทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่นำไปสู่การต้องทดลองหาคำตอบจริง
เอาละครับ งั้นมาลองคลี่คลายเรื่องนี้กันดู
ๆ ค่ะ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยคือสิ่งที่เรียกว่าการตั้งสมมุติฐานนะคะ ซึ่งต้องย้ำว่ามันไม่ใช่การเดาสุ่มนะ คือมันเป็นการคาดการณ์คำตอบล่วงหน้าแบบมีเหตุมีผล
อ๋อ คือต้องพยายามเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราพอจะรู้ หรือสังเกตเห็นมาก่อน
ถูกต้องค่ะ อย่างในเรื่องนี้เห็นคนเลี้ยงไก่ด้วยข้าวเปลือก ก็อาจจะตั้งสมมุติฐานไปก่อนว่า อืม ไก่เนี่ยน่าจะชอบกินข้าวเปลือกมากที่สุด
เข้าใจแล้วครับ เหมือนตั้งธงคำตอบที่คิดว่าน่าจะใช่ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปพิสูจน์กัน
ใช่เลยค่ะ
พอมีสมมุติฐานแล้วก็ต้องออกแบบการทดลองเพื่อจะทดสอบมัน ซึ่งในวิดีโอเขาก็เอ่อให้ไก่ลองกินอาหาร สาม อย่างเลย
ค่ะ มีข้าวเปลือก รำข้าว แล้วก็
หนอนแมลงวัน
หนอนแมลงวันด้วย ตรงนี้เริ่มน่าสนใจแล้วครับว่าผลจะเป็นยังไง
ครับ ทีนี้พอจะทดลองเนี่ยเพื่อให้ผลมันเชื่อถือได้นะครับ สิ่งสำคัญมากๆเลยคือ เรื่องตัวแปร
ตัวแปร
ใช่ครับ คือปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ในที่นี้สิ่งที่เราอยากรู้ผลกระทบของมันคือ ชนิดของอาหารใช่ไหมครับ มีข้าวเปลือก รำ หนอน อันนี้คือสิ่งที่เราจัดให้มันต่างกัน เราเรียกว่าตัวแปรต้น
อ๋อ ตัวแปรต้นคือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงเพื่อดูผล
ค่ะ ส่วนผลที่เราอยากจะวัด อยากจะรู้ก็คือ ปริมาณอาหารที่ไก่กินเข้าไป อันนี้คือตัวแปรตามครับ ครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ต้องคุมอย่างอื่นให้มันเหมือนเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สำคัญมาก
เพื่อให้แน่ใจว่าผลที่ได้เนี่ยมันมาจากชนิดอาหารจริง ๆ ไม่ใช่อย่างอื่นปนเข้ามา
ถูกต้องเลยค่ะ อย่างในวิดีโอเขาก็คุมปริมาณอาหารเริ่มต้นให้เท่ากันหมด
ครับ ใช้ภาชนะเหมือนกัน
ค่ะ ให้เวลากินเท่ากันคือ เจ็ด วัน
เหมือนสร้างสนามแข่งที่ยุติธรรม ให้ตัวแปรต้นหรือชนิดอาหารเนี่ยได้แสดงผลออกมาจริง
ใช่ค่ะ ปัจจัยที่เราคุมให้เหมือนกันหมดนี่แหละ เรียกว่าตัวแปรควบคุมค่ะ ถ้าเราไม่คุมดีๆ เช่น ให้น้ำหนักเริ่มไม่เท่ากัน หรือบางอย่างให้กินนานกว่า ผลมันก็อาจจะแบบว่าไม่น่าเชื่อถือเนาะ
ๆ ครับผม เข้าใจชัดเจนเลย ทีนี้พอครบ เจ็ด วันผลมันออกมาว่า
ผลกลับกลายเป็นว่า
น่าสนใจมาก ปรากฏว่าไก่กินหนอนแมลงวันไปเยอะที่สุดเลยครับ สังเกตจากปริมาณหนอนที่มันเหลือน้อยที่สุด
ค่ะ ซึ่งมัน
ซึ่งมันขัดกับสมมุติฐานแรกที่เราตั้งไว้เลยที่ว่าน่าจะชอบข้าวเปลือกที่สุด
ใช่ค่ะ ขัดกันเลย
แสดงว่าการสังเกตเบื้องต้นหรือความเชื่อเดิมๆของเราเนี่ยอาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้
เนี่ยแหละค่ะคือความน่าสนใจของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เลย คือพอผลการทดลองที่เชื่อถือได้ เพราะเราคุมตัวแปรดีแล้ว มันดันขัดกับที่คิดไว้ สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่แบบ เอ้ย ผลผิดหรือเปล่าแล้วปัดทิ้งไปนะคะ
อ๋อไม่ใช่แบบนั้น
แต่คือการยอมรับข้อมูลที่ได้ แล้วไปสืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ จากแหล่งที่น่าเชื่อถืออื่น ๆ เพื่อจะยืนยันหรือหาคำอธิบายว่า เอ๊ะทำไมผลเป็นแบบนี้
ครับ
เช่นอาจจะต้องไปหาข้อมูลว่าหนอนแมลงวันมันมีสารอาหารอะไรที่ไก่ชอบเป็นพิเศษหรือเปล่า เมื่อเทียบกับข้าวเปลือกหรือรำ
ประมาณนั้นเลยครับ หรือดูงานวิจัยอื่นว่ามีใครเคยทดลองคล้ายๆกันแล้วได้ผลแบบนี้ไหม
แปลว่าการเจอผลที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันให้เราไปหาความรู้เพิ่ม
ใช่เลยครับ เผลอๆอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ ที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วพอได้ข้อมูลได้คำอธิบายแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ก็คือการสื่อสารสิ่งที่ค้นพบค่ะ ต้องเอาผลลัพธ์ เหตุผล หลักฐานต่างๆ ไปบอกต่อให้คนอื่นได้รับรู้ด้วย มันเป็นเหมือนวงจรการเรียนรู้ตรวจสอบซ้ำไปเรื่อยๆ ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้ว จากเรื่องง่าย ๆ อย่างไก่กินอะไรเนี่ย เราพอจะสรุปหัวใจสำคัญของวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ได้ชัดขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ลงว่ามาสิคะ
ก็คือ หนึ่ง. เริ่มจากคำถามจากความสงสัยก่อน ไก่ชอบกินอะไร
ค่ะ
สอง. คือ รวบรวมข้อมูลหรือหลักฐาน ซึ่งในที่นี้ก็คือการทดลองที่ต้องออกแบบดีๆ มีสมมุติฐาน มีตัวแปรต่าง
อืม ใช่
ๆ สาม. คือ เอาหลักฐานนั้นมาอธิบายสิ่งที่เจอ ไก่กินหนอนมากสุด เพราะเหลือหนอนน้อยสุด
ค่ะ
สี่. คือ เชื่อมโยงคำอธิบายนั้นกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์อื่น ๆ ที่น่าเชื่อถือ ไปค้นข้อมูลเพิ่ม
ค่ะ ถูกต้อง
และ ห้า คือ สื่อสารสิ่งที่เราเจอพร้อมเหตุผลประกอบ
เยี่ยมเลยค่ะ ครบถ้วนเลย นั่นคือลักษณะสำคัญ ห้า ประการของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่เราเห็นได้จากตัวอย่างนี้เลย
แก่นของมันจริง ๆ ก็คือการใช้หลักฐานนำทาง แล้วก็เปิดใจยอมรับผล แม้ว่ามันจะไม่ตรงกับที่เราคิดไว้ตอนแรกก็ตาม
ใช่ค่ะ มันคือความพยายามจะทำความเข้าใจโลกรอบตัว อย่างเป็นระบบมีเหตุผลที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงกับเราเราท่านๆล่ะครับ ผมว่ามันโชว์ให้เห็นเลยว่าการจะหาคำตอบที่มันน่าเชื่อถือได้จริง ๆ เนี่ยมันต้องมีกระบวนการนะ
อืม
ไม่ใช่แค่สังเกตผ่านๆหรือเชื่อตามๆกันมา แต่ต้องตั้งคำถาม ต้องทดสอบ ต้องตรวจสอบอย่างจริงจัง
ใช่เลยค่ะ และมีประเด็นที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะ
ครับ
คือกระบวนการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้แหละค่ะ ตั้งคำถาม คาดการณ์ทดลองหาข้อมูล ตรวจสอบยืนยัน แล้วก็สรุปผลเนี่ย เราจะเอาหลักการคิดแบบวิทยาศาสตร์นี้ ไปปรับใช้กับการตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเรา ที่อาจจะไม่ใช่วิทยาศาสตร์จ๋าๆได้ยังไงบ้าง
อ๋อ น่าสนใจครับ เช่น การเลือกซื้อของ การแก้ปัญหาในที่ทำงาน หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าหลักการเดียวกันเนี้ยมันประยุกต์ใช้ได้กว้างแค่ไหน ลองนำไปขบคิดกันดูค่ะ